สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วเพื่อนคุยสายฟอร์หนึ่งศูนย์หนึ่งนะหลังจากหายไป หนึ่งอาทิตย์เต็มๆวันเกิดลูกด้วยวาเลนไทน์ด้วยหลายๆอย่าง วันนี้จะกลับมาคุยกันว่า เคยได้ยินไหมประโยคที่ว่า ถ้าผู้ชายจะรักยืนเฉยๆเขาก็รัก เดี๋ยวฉันจะมาย้ำคำนี้ให้ฟัง พอดีว่าคอนเทนต์ฉันมันไม่ใช่คอนเทนต์เลยนะ มันคือเรื่องจริงที่เจอได้ในชีวิตจริงประจำวันเลยนะ พอดีฉันเห็นเพื่อนสาวฉันเพิ่งไปออกเดท มันเพิ่งไปออกเดทแล้วแล้วผู้ชายอะ แรกๆก็ดีแท็กหาคุยกันทุกวันจากที่มันเล่าให้ฟังนะ คือก็ยังเดทไม่ไปถึงขั้นไหนยังอยู่ในขั้นหนึ่งแล้วกันขั้นเบสิกกัน แล้วมันก็ต้องมานั่งบอกผู้ชายเออเธอต้องทำอย่างนั้นเธอต้องทำอย่างนี้เธอเจอฉันแค่อาทิตย์ละครั้งควรจะทำเธอจะควรจะเจอกันมากกว่านี้ไหมนู่นนี่นั่นสาว ฉันจะบอกให้มันมีวิธีดีดีกว่านั้นเธอจะได้ในสิ่งที่เธอต้องการโดยไม่ต้องทำอะไรเลย การอยู่เฉยๆยืนเฉยๆแล้วผู้ชายมารักมันมีวิธี อ่ะเธอยืนเฉยๆแบบผิดวิธีมันก็ไม่ได้วันนี้ฉันจะบอกวิธีการยืนสวยๆยืนเฉยๆให้ผู้ชายมารักมันทำยังไง ผู้ชายอ่ะเวลามันต้องการอะไรอ่ะ อ่าผู้ชายมันคือตัวปัญหาฉันเคยบอกไปคลิปก่อนแล้วนะผู้ชายมันคือตัวปัญหานะ มันชอบสร้างปัญหามันเป็นนักล่านะเพราะในเมื่อมันเป็นตัวปัญหาก็ให้มันแก้ปัญหามันสร้างปมต้องให้มันแก้ นะสาวนะให้ผู้ชายได้เป็นผู้ชายให้มันได้เป็นตัวตนของมันได้เต็มที่ และแกจะได้ในสิ่งที่ต้องการผู้ชายเวลามันอยากได้แกแรกๆเดี๋ยวฉันหาปากกา ผู้ชายแรกๆเวลามันอยากได้แก มันจะมาแบบ แบบ แบบเต็มที่อะ แท็กหาแกทุกวันโทรหาแกทุกวันแบบ โหอย่างนี้เลยอะแบบ energy มันพลังงานมันแบบขั้นนี้เลยเปหนักอะไรหนักหมดเลย แกเข้าใจใช่ไหมแบบขั้นนี้เลยอะ แล้วแกก็แบบโอ้ยพอพอแกเริ่มหลงในคารมหลงในสิ่งที่มันเปหลงในสิ่งที่มันแบบแท็กหาทุกวันคำสวีทคำหวานปุ๊บ พอมันอยู่ตรงนี้แกก็เริ่มชอบมันตรงนี้แกเข้าใจไหมเริ่มชอบมันตรงนี้ แต่ทริคมันอยู่ตรงนี้ผู้ชายอะเพราะมันเป็นนักเล่นเกมมันเป็นนักล่ามันอยู่ตรงนี้เพราะว่าสิ่งที่มันโอ้ยตาฉัน ตาปือค่ะตีสองเออตีสามแล้วค่ะเดี๋ยวอัดเสร็จฉันไม่ตัดต่อฉันก็ลงเลยจ้ะเอางี้ดีกว่า เหมือนมีคนมาแลกเหรียญแก เหมือนมีคนมาแลกเงินแก มาแลกเงินแกใช่ไหมเขาเอาแบงค์ยี่สิบมาให้แก เข้าใจไหมและแกควรจะให้เขาไปเท่าไหร่ แกก็คิดว่าการที่เขาให้แกไปแบงค์ยี่สิบอ่ะ แกก็ต้องให้เขาไปแบงค์ห้าสี่ใบเท่ากับยี่สิบเท่าเดิมหรือบางคนเขาให้แค่ยี่สิบมึงให้ไปร้อยหนึ่งเลยขาดทุนไปอีก นี่คือผู้หญิงเราเขาเอาแบงค์ยี่สิบมาให้มึงบางคนมึงให้แบงค์ร้อยไปเลยจ้ะ มึงต้องใช้ความคิดแบบแม่ค้าอะไรที่ขาดทุนมึงอย่าทำมึงต้องหัดเป็นแม่ค้าในชีวิตจริงอะไรที่ขาดทุนมึงอย่าทำสังเกตไหมเวลามึงถือแบงค์พันไปบางร้านไม่รับแม้แต่ขายของมันยังไม่ยอมขายเลยหรือบางร้านน่ะมันขายของมาทั้งวันทั้งคืนแล้ว พอมึงไปขอแลกเงินบอกไม่มีเลยน้องไม่มีเพราะอะไร มันไม่ได้ให้อะไรเขาเลย มึงแลกเงินมึงไม่ได้ซื้อของในร้านเขานี่ มึงไม่ได้ช่วยอะไรเขานี่เขาเป็นแม่ค้าน่ะ อ่ะ แล้วมึงไม่ต้องมาบอกว่า โอ๊ยไม่มีน้ำใจนู่นนี่นั่น มึงมาหาความยุติธรรมอะไรกับโลกที่มันไม่ยุติธรรมใบนี้ ฉันถามแกหน่อย นี่คือชีวิตจริงนะ เพราะฉะนั้นผู้ชายอ่ะ พอมันให้มึงมาร้อย มันให้มึงมาแรกๆเลยร้อยหนึ่งเลย มันจัดเต็ม เพราะมันอยากได้สิ่งที่มันต้องการเว้ย มันให้มึงมาเต็มร้อย ความตื่นเต้น excitement มัน แต่พอมึงให้มันคืนร้อยหนึ่ง ความตื่นเต้นมันหายไป พอมันให้มึงร้อย มึงให้มันร้อย ความตื่นเต้นมันหายไป พอความตื่นเต้นมันหายไป มันเป็นไง มันจากที่แท็กหามึงทุกเช้า good morning baby good morning my love good morning beautiful เริ่มไม่หายไปละ oh I'm busy in the morning I'm sorry เริ่มหายไปละ เริ่มหายไปละ good morning เริ่มหายละ good night ทุกคืน good night เริ่มหายละ สองวันแท็กทีละ จากที่แท็กเช้าแท็กเย็นแท็กทั้งวันทั้งคืนอะเริ่มหายละ เริ่มสองวันทีสามวันที จากที่อยากเจอมึงทุกวันไปเดทมึงทุกวันทุกเสาร์อาทิตย์ เริ่มหายแล้ว อาทิตย์ละวันแล้ว เริ่ม เริ่มได้เจออาทิตย์ละวันแล้ว เริ่มหายจากที่ให้ร้อยเริ่มลดไปแปดสิบหกสิบเจ็ดสิบเป็นเพราะอะไร ผู้ชายมันแค่อยากลอง มันอยากลองดูว่าการที่มันทำแบบนี้ มึงจะ มึงจะอยู่ตรงไหน แต่มึงเป็นไงล่ะ มึงให้เขาร้อยหนึ่งเลย มึงให้เขาไปร้อยหนึ่งเต็มๆ แล้วมึงเป็นไง มึงหวังว่าผู้ชายจะต้องให้มึงร้อยหนึ่งเท่าเดิม มึงก็เริ่มแล้วทำไมยูไม่แท็กหาฉัน อ่ะ เริ่มงี่เง่า เริ่มโวยวายตาม step ของผู้หญิงเรา ทำไมยูไม่แท็กหาฉันล่ะเนี่ย Good morning ยูเคยทำนะ ทำไมยูไม่ทำล่ะ มึงอยู่เฉยๆ แทนที่มึงจะไป complain มึงจะไปบ่นผู้ชายว่าต้องทำยังไง อย่าไปสอนผู้ชายว่าให้ต้องรักมึงยังไง ให้ต้องเห็นค่ามึงยังไง มึงไม่ต้องไปสอน มึงอยู่เฉยๆ เนี่ยวิธีอยู่เฉยๆ มึงอยู่เฉยๆ เวลาผู้ชายไม่ทำอะไร มึงอยู่เฉยๆ มันให้มึงมาร้อยหนึ่ง มันให้มึงมาร้อยหนึ่ง ต่อไปนี้นะ มึงไม่ต้องให้มันร้อยหนึ่ง มึงให้มันยี่สิบ มันให้มึงร้อย มึงให้มันยี่สิบ แล้วมันให้มันร้อยตลอด มึงให้มันยี่สิบ เพราะวันที่มันให้ร้อยแล้วมันลดไปยี่สิบ มึงจะได้ไม่ต้องมานั่งโวยวายว่า โอ้ มึงต้องให้กูร้อยหนึ่งเท่าเดิม มึงต้องแท็กหากูเท่าเดิม มึงต้องอันนู้นอันนี้เท่าเดิม ไม่ มึงไม่ต้องทำอะไรเลย จริงๆ นี่คือเรื่องจริง มึงอยู่ของมึงไป เพราะวันที่มันให้มึงร้อย มันลดลงมาแน่นอนผู้ชาย นี่คือเรื่องจริง แล้วเป็น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ชายเลย ไม่ต้องบอก โอ้ ผู้ชายคนนั้นเล่นเกม ผู้ชาย ผู้ชายจะรวยจะจนจะแก่จะเด็กจะหนุ่ม เล่นเกมทุกคน เชื่อฉัน เพราะฉะนั้นผู้ชายมันเป็นนักล่าให้มันล่า ให้มันได้ล่า ให้มันได้มีโอกาสได้จีบแกนะ แล้วพอสมมติแกไม่ทำอะไรเลย มันจีบแกร้อยตลอดมันไม่ลดเลย มันก็จะเริ่มแบบ เนี่ยนะฉันน่ะ ผู้หญิงจะกลัว โดยเฉพาะผู้หญิงไทยที่แบบรักทางกงทางไกล เพราะว่าเราคาดหวัง เราคาดหวังว่าอยากแต่งงานแล้วไปอยู่ต่างประเทศไปอยู่กับฝรั่งเพราะเราคาดหวังสูงอะ แล้วเราก็เอาความคาดหวังไปไว้ที่ผู้ชาย เราพยายามจะเป็นคนที่ผู้ชายชอบ โดยเราไม่ได้คิดว่าผู้ชายมันควรจะเป็นคนที่เราต้องตามหา คนที่เป็น standard ของเรา คนที่ตรงสเปคเราในสิ่งที่เรา list ไว้แล้ว แต่เราตรงกันข้ามเราลืมในสิ่งที่เราต้องการ เรากลับไปทำตัวให้ตรงกับ เขาเรียกว่าอะไร ให้ตรงกับสิ่งที่ผู้ชายต้องการ แกเข้าใจไหม กลับไปทำตัวให้ผู้ชายชอบแก เพื่อทำไงก็ได้ ให้กระเสือกกระสนให้ไปตามสิ่งที่แกคาดหวังไว้ ผู้ชายก็จะเอาสิ่งนี้มาล่อ นี่เพื่อนฉันโดนมาแล้ว เพื่อนฉัน โดนมาแล้ว โดนบ่อยด้วย เออ ฉันจะแต่งงานกับเธอนะ แบบมีเวลาทะเลาะกันกี่รอบ มีถ่ายรูปวงรูปแหวนมาให้ดูแบบจะแต่งงาน จนอยู่มาเนี่ยจะเจ็ดแปดปีแล้วก็ยังไม่แต่งสักที มันจะแต่งทุกรอบพอทะเลาะกันพอผู้หญิงขอเลิก มันจะแต่งทุกรอบจนเนี่ยเข้าปีที่แปดที่เก้าแล้ว ก็ยังไม่ได้แต่งอะ เนี่ย อย่าปล่อยผู้ชายอยู่กับความเคยชิน เพราะเวลามันเหมือนที่ภาษาอังกฤษบอกว่า when you have when when you have the free milk why you want to buy a cow ในเมื่อแกมีนมฟรีให้กินนะแล้วแกจะไปซื้องัวมาให้เป็นภาระทำไม ในเมื่อมันได้สิ่งที่ต้องการแล้วมึงไปเอาภาระมาทำไมอ่ะ นี่เป็นคำที่เจ็บมากนะ เอาจริงๆ มันเป็นคำที่เจ็บมากๆเลยนะ ในเมื่อมึงได้กินนมฟรี มึงจะไปซื้อแม่งัวมาทำไม แกไม่ทำอะไรแล้วใช่ไหม ผู้ชายมันเริ่มเสีย self มันจะเริ่มเสีย self มันก็จะแบบเริ่มเอาความฝันมาขายแก แกรู้จักคำว่าขายฝันไหม ถึงฉันบอกไง ขายฝันเนี่ย เหมือนที่เพื่อนฉันแบบ พอมันจะเลิกทุกที จะเลิกทุกทีอ่ะ มันก็ไม่ได้เลิก มันจะได้เลิกได้ไง ใจผู้หญิงมันยังรักอยู่ไง แล้วมันก็บอก เนี่ยฉันจะแต่งงานกับเธอ ฉันไปซื้อแหวนมาแล้ว จะแบบทะเลาะกี่ทีก็มีรูปวงรูปแหวนมา ซึ่งรูปรู้เลยไม่ใช่รูปมัน มันไม่ได้ซื้ออ่ะ เออ คือแบบ อืม ฉันน่ะ คนนอกฉันก็เห็น แต่ฉันบอกแล้วนะ ฉันจะไม่ไปนั่งยุ่งกับเรื่องของใคร ฉันน่ะมาอัดคลิปบอกพวกแกได้ ถ้าแกคิดได้บุญของแก เรื่องของแก ชีวิตแก ไม่ใช่บุญหรอก เป็นชีวิตแก ถ้าแกคิดไม่ได้ แล้วหาว่าฉันมาอัดคลิปบ้าบอ นั่นก็เรื่องของแกอีกเหมือนเดิม แต่ถ้าในชีวิตจริง ฉันจะเตือนใครคนใดคนหนึ่ง ครั้งหรือสองครั้ง สองครั้งนี่คือต้องเป็นเพื่อนสนิทนะ แล้วหลังจากนั้นฉันจะไม่ยุ่ง เพราะฉัน เพราะคนทุกคนเวลาเขามาปรึกษา เขาไม่ได้ต้องการคำตอบ เขาแค่มาระบาย ฉันเชื่ออย่างนี้ว่าเขาแค่มาระบาย คนทุกคนมีวิธีคิดและวิถีของตัวเอง เราเตือนได้ในฐานะเพื่อน แต่ไปนั่งจ้ำจี้จ้ำไชว่า เอ้ย นี่มันต้องเป็นอย่างนี้ มันต้องเป็นอย่างนี้ ไม่ได้ โดยเฉพาะเรื่องคู่นี่ไม่ได้เลย ฉันเตือนแกไว้เลยไม่ได้เลย ให้เขาคิดได้เอง ถึงเวลาเขาจะคิดได้เอง เจ็บซะให้พอ เจ็บซะให้หนัก แล้ววันหนึ่งแกจะรู้เองว่า การที่เสียเวลาเป็นสิบสิบปีกับสิ่งที่ ที่ ที่มันไม่ได้คู่ควรกับแก มันแทนที่จะเอาเวลาไปเสียกับเรื่องพวกนั้น แกเอาเวลาไปอัปเกรดตัวเอง ไปดูแลตัวเอง ไป level up ไปไปทำอะไรเพื่อตัวเองอะแล้วแกจะรู้สึกมีคุณค่ากว่ากันเยอะเลย แล้วพอแกเริ่มไม่สนใจมันใช่ไหมผู้ชายอะโดยที่แกไม่ต้องไปแบบ ไปนั่งโวยวายว่าทำไมไม่แท็กฉันไม่โทรหาฉันไม่ไปเดทกับฉันนะแกทำแกอยู่เฉยๆพอแกอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรเลย ผู้ชายมันเริ่มขายฝันพอมันเริ่มขายฝันอะแกก็ขายฝันมันคืนไป แกขายฝันมันคืนไป แกนึกถึงว่าคนเวลาทำงานมึงนึกถึงแม่ค้าออนไลน์เวลามันขายครีมมันขายอะไรเหมือนเหมือนเหมือนที่ที่อะไรที่ที่เพิ่งโดนโดนกันไปยกเค้ากันไปอะที่แบบขายฝันมีรถแพงๆมีแบบคอร์สแปดสิบเก้าบาท แล้วขายฝันขายให้เข้าไปขายกันอะน่ะเป็นการขายฝัน เป็นการขายฝันในที่แบบพวกแม่ค้าออนไลน์ที่แบบเอาเงินฟ่อนๆมาตั้งให้แกเห็นเอารถหรูมาขับเอาแบบโปรไฟล์หรูมาให้แกดูอะโดยที่แกไม่รู้ว่าชีวิตจริงมันคืออะไรอะแกเข้าใจไหมคือการขายฝัน เนี่ยก็เหมือนกัน ในเมื่อมันเอาฝันมาขายแก มันรู้จุดประสงค์แกอยากแต่งกับฝรั่งอยากไปอยู่เมืองนอกหรือว่าอยากมีแฟนหรืออะไรก็แล้วแต่ แกก็ขายฝันมันคืนไปเหมือนบอกว่าเนี่ยฉันน่ะคิดจะแต่งงานกับเธอ แล้วฉันก็คิดว่าเธออะไม่พยายามที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้น ฉันพยายามแล้ว เธอไม่พยายามทำอะไรเลย แกบอก yeah I do มันพอมันบ่นปุ๊บ yeah I understand I got it I got it I change myself I will do it I will do it มึงเข้าใจไหมมึงขายฝันมันคืนไปเลยบอกว่าเออเดี๋ยวฉันทำนะ ฉันเข้าใจในสิ่งที่ you พูด ฉันเข้าใจ ฉันฟังอยู่ ฉันฟังอยู่ yeah I hear you I hear you พูดไปเลย มึงเข้าใจ มึงฟังอยู่ มึงฟังอยู่ แล้วพอมึงฟังเสร็จ เหมือนเดิมสาว ไม่ต้องทำหาอะไรเลย ไม่ต้องทำอะไรเลย เรื่องเดิม ยืนสวยๆ ที่เดิม ไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องทำ มันขายฝันมึง มึงขายฝันมันคืนจบ แล้วพอวันที่มันคิดได้ ถ้าผู้ชายที่มันต้องการผู้หญิงแค่สนุกสนุกหรือหาไม่ได้จริงจัง มันจะไปเอง แต่ถ้าผู้ชายที่มันจริงจังกับแก มันจะคิดได้ เพราะระหว่างที่มันขายฝันรู้ไหม ผู้หญิงที่ตกหลุมพรางไปในฝันนั้นอะเยอะมาก Oh I think I think you can do better I think we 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 not the same page อะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนฝรั่งอะมันจะแบบอ้างไปเรื่อยอะความหมายมันจริงๆคือรู้ไหม ฉันคิดว่าเธอจะทำได้ดีกว่านี้ ฉันคิดว่า มันก็แค่อยากนอนกับแก มันก็แค่อยากให้แก step up มันก็แค่อยากให้แกแบบ เป็นในสิ่งที่มันต้องการอะแกเข้าใจไหม แต่ถ้าแกแค่ให้ฝันมันคืนไป และแกก็ทำตัวแบบไม่อยู่เฉยๆอะไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องวิ่งตาม ไม่ต้องไปตกเป็นเหยื่อของมันอะผู้ชายที่มันชอบแกจริง ๆ ที่มันตั้งใจจะสร้างอนาคตกับแกจริง มันจะกลับไปคิดทำไมผู้หญิงคนนี้ไม่หลงกลวะทำไมผู้หญิงคนนี้มันมันมันปลาตัวนี้ไม่กินเหยื่อกูวะทำไมมันมันไม่ซื้อฝันอันนี้วะ เฮ้ยมันมันพิสดารมากมันเกิดอะไรขึ้น มันจะเริ่มกลับมาคิดทบทวน แล้วมันก็จะเริ่มมาคุยกับแก พอมันเริ่มคุยกับแก แกทำยังไงสาว แกได้ในสิ่งที่ต้องการแล้ว แกไม่ต้องไปนั่งทะเลาะกับมัน อุ้ยทู you ไม่แท็กหาฉัน you ไม่คุยหาฉัน you ไม่ทำอย่างนั้น you ไม่ต้อง แกได้ในสิ่งที่แกต้องการแล้ว พอมันถึงเวลามันกลับมาเป็นไง อ่า Can I talk to you? Can I talk you seriously talk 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 talking แบบ okay you have an hour, you have thirty minutes, you have ten minutes, you have five minutes ให้บอกมันไปอย่างนี้ แล้วพอมันคุย แกจะได้ในสิ่งที่ต้องการ แกบอกไปเลยว่าโอเค ถ้า you อยากใช้ชีวิตกับฉันนะ you ต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ มึงไม่ต้องทะเลาะเพื่อให้ได้มา มึงอยู่เฉยๆ มึงก็ได้มา เข้าใจไหม หยุดใช้การทะเลาะโวยวายเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการ อันนั้นนะวิธีของเด็กสามขวบ ฉันรู้เพราะอะไร ลูกฉันสามขวบ เวลาอยากได้อะไรลงไปเกือกแดดดิ้นอยู่เลย ก็ไม่ถึงขนาดนั้นจะแบบ เอ้ยไม่มีไม่มีอะไรอย่างเงี้ย คือนั่นคือเวลาที่แบบโดนขัดใจ เพราะฉะนั้นเราไม่ใช่เด็กสามขวบอีกต่อไป เราคือผู้หญิงสวยๆ เพราะฉะนั้นไม่ต้องทำอะไร เขาถึงบอกว่าคนจะรักยืนเฉยๆเขาก็รัก นี่คือเรื่องจริงนะ แต่อันดับแรกมึงต้องทำตัวเองให้คู่ควรกับให้เขารักด้วยนะ นะ แล้วพอเขามาคุยกับแกแล้ว มันก็เข้าสเต็ปแก อะไรที่แกต้องการ อะไรที่แกไม่ชอบ แกก็คุยกับเขาไปเลย เพราะแกรู้ไหมกับกว่าแกจะมีโอกาสได้คุยได้เปิดใจกับผู้ชายไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ผู้ชายแกสังเกตเวลาแกจะคุยอะไรกับมันอะ มันจะกลายเป็นความผิดมึงหมดเลย you ซีเรียสเกินไป you หึงเกินไป you เครียดเกินไป you จู้จี้เกินไป เพราะฉะนั้นอยู่เฉยๆ ให้มันได้แก้ปัญหา มันเป็นคนสร้างปัญหา ให้มันได้จบปัญหาแก้ปัญหาด้วยตัวมันเอง ฉันอะเคยเดทกับผู้ชายที่มีเพื่อนผู้หญิง เพื่อนผู้หญิงที่แก่กว่าเขาเลยนะ แล้วเมา แล้วหลุดปากบอกว่าผู้หญิงคนนี้เคยชอบเขา แล้วอยาก <coughs> อยากนอนกับเขา เมา แล้วหลุดปาก คือตลอดอะบอกฉันว่า พี่สาว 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 แต่เราอะผู้หญิงอะมันมีเซนส์เว้ย ฉันน่ะนับถือเขาแบบพี่สาวนู่นนี่นั่น แต่เมาแล้วหลุดปาก ผู้หญิงคนนี้เคยอยากนอนกับฉัน แต่ฉันน่ะไม่ชอบคนแก่ ฉันเลยไม่นอนกับเขานู่นนี่นั่น แล้วผู้หญิงคนนี้ก็จะแบบ เวลา แล้วจะทำให้เขามีปัญหากับแฟนทุกคน อ่ะ รวมทั้งฉันด้วย เพราะฉัน energy มันไม่ได้ ฉันไม่พูดอะไรเลย แกเชื่อไหม ทั้งที่ฉัน energy มันไม่ได้ ฉันไม่พูดอะไรเลย แต่ความร้ายกาจของฉันก็มี ในเมื่อฉันไม่ได้ชอบ แต่การที่ฉันจะเดินออกมาเฉยๆกับคนที่ให้ attitude ต่อฉัน การที่ว่าแกมาชักตาใส่ฉันทีเดียวอ่ะ ฉันก็ไม่ได้ยอมแกแล้วไง เออ ฉันก็ไม่ได้ยอมแกแล้วไง ฉันก็ใช้วิธีอยู่เฉยๆของฉันนี่แหละ ฉันก็อยู่เฉยๆของฉัน จนผู้ชายมาถามฉันว่า ทำไมความสัมพันธ์มันถึงไปต่อไม่ได้ บอกสาเหตุให้เขาได้ไหม ฉันบอกว่ามันเป็น red flag red flag คือเป็นสิ่งที่แบบ pet peeve สำหรับฉันมากเลย ผู้ชายที่มีเพื่อนสาวอะต่อให้ไม่คิดอะไรกันอะไม่ใช่ว่าฉันไม่ secure หรือไม่เชื่อใจ แต่ฉันมีความรู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่ฉันไม่โอเคมากๆ แกเชื่อไหมผู้ชายอะมันก็แบบ มันบอกว่าเนี่ยผู้หญิงทุกคนน่ะ จะ agree ไปหมดเลยทำไมผู้หญิงทุกคนที่มีปัญหาเขาที่เลิกเขาไปทำไมไม่พูดมาเหมือน you ล่ะว่า you ไม่รับไม่ได้อะไรเงี้ย ก็พูดกันมาแต่แรกเลย ฉันก็บอกก็ฉันกำลังบอก you อยู่นี่ไง ว่าถ้าเกิดฉันจะคบกับ you อะมันก็ไม่แฟร์กับ you ที่ฉันจะให้ you ไปเลิกคบกับเพื่อนของ you ที่ you คบกันแบบพี่สาวมาตั้งนานแล้ว ฉันเข้าใจ กูเข้าใจมากเลย กูเข้าใจว่ามึงไม่มีอะไรกัน แล้วฉันไม่เคย mention เลยว่าวันที่มันเมามันพูดอย่างนั้น ฉันเข้าใจฉันเข้าใจมากเลยความสัมพันธ์ของ you กับเพื่อนเป็นเหมือนพี่สาว ฉันก็ไม่อยากให้ you ไปเลิกคบกับเขาเพียงเพราะฉันที่เพิ่งรู้จักไม่กี่วัน แต่แกเชื่อไหมระหว่างที่มันคุยกับฉันทั้งที่ฉันไม่ได้ชอบมัน มันไม่เอ่ยถึงผู้หญิงคนนั้น และผู้หญิงคนนั้นเวลาโทรมามันไม่เคยรับเลย ไม่เคยรับให้ฉันเห็นต่อหน้าเลย แต่ฉันก็ไม่ได้คบมันนะ อยู่เฉยๆ อยากได้อะไรอย่าโวยวายเพื่อให้ได้มา อยู่เฉยๆ การอยู่เฉยๆ ไม่ว่าผู้ชายที่แกเพิ่งเดทหรือเดทนานแล้วแกทำได้หมดเลย แล้วเวลาผู้ชายอ่ะเหมือนที่ฉันบอกว่าอย่าเอาความสุขชั่วคราวไปแลกกับความสุขชั่วชีวิต ผู้ชายบางคนมันนัดเจอแกอาทิตย์ละครั้ง และแกก็โทรนั่งรอมันอยู่นั่นแหละ ถ้าเป็นฉันนะ ฉันจะให้นะ แค่แบบอย่างน้อยเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่ง ถ้ามันยังแค่เจอฉันสี่วันต่อเดือน หรืออาทิตย์ละครั้งนะ ฉันหายเลยนะ ฉันบอกก่อนนะ ฉันหายเลย ฉันไม่ต้องการความสุขหนึ่งวันต่ออาทิตย์ ฉันต้องการความสุขทุกวันทุกวินาทีที่ฉันจะมีได้ ฉันบอกเลย แกต้องเซตเวลา set limit ให้ตัวเองว่าโอเค ฉันให้ limit กับแต่ละคนได้แค่นี้จริงๆ เวลาของฉันมีค่า สิ่งที่มีค่าที่สุดในโลกใบนี้ไม่ใช่เงินทองนะ มันคือเวลา แกรู้ไหมมันคือเวลา เพราะฉะนั้นนะ แกต้องเซตเวลาให้ตัวเองว่าโอเค คนนี้ฉันได้แค่นี้จริงๆ แล้วถ้าผู้ชายไม่ step up หรือว่าไม่พยายามทำเพื่อการเปลี่ยนแปลง ไม่ได้พยายามเปลี่ยนจากวันต่ออาทิตย์เป็นทุกๆวันน่ะ มันก็ไม่ได้คู่ควรกับแกอยู่แล้ว นี่เป็นความเห็นฉันนะ ฉันไม่ได้บอกให้แกไปแบบอยู่ดีไปเลิกแฟนนะ แต่ว่าฉันบอกเลยวิธีอยู่เฉยๆ และให้ได้ความรักให้ผู้ชายตกหลุมรักแก มันใช้ได้จริง มันใช้ได้จริงแล้วก็ได้มากๆเลย กับแกที่ต้องไปนั่งวิ่งตามผู้ชายไปนั่งแมทกับสิ่งที่ผู้ชายให้ร้อยแกให้ร้อย แกรู้ไหมการที่ผู้ชายให้แกร้อยหนึ่งเริ่มแรกแล้วให้แกและแกก็ให้ไปร้อยหนึ่งเพราะผู้หญิงเราอะพอร้อยหนึ่งมึงจะขึ้นร้อยยี่มึงไม่ลด แต่ผู้ชายมันให้มึงร้อยมันลดลง มันอันตรายมากๆเลย เพราะว่าผู้ชายจะเคยชิน ในเมื่อมันได้ในสิ่งที่มันได้ มันก็ไม่ต้องขวนขวาย ไม่ต้องขวนขวาย ทุกคนอยู่ถึงอยู่ติดอยู่กับคำว่าแฟนเป็นสิบปี ยี่สิบปี เพราะว่าบางคนน่ะยังไม่ใช่แฟน ทำหน้าที่เมียเรียบร้อย เป็นได้แค่แฟนทำหน้าที่เมีย เหมือนที่นี่เขาจะแบ่งคำว่า girlfriend กับ wife อะชัดเจนมากเลย wife คือแต่งงานนะ girlfriend ก็คือแฟนกัน แกเป็นแค่แฟนทำหน้าที่เมียจดทะเบียนไปเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่จำเป็นต้องมาจดทะเบียนกับแก เพื่อที่ให้ได้เมียมา แกเข้าใจไหม แกไปถึงบ้านผู้ชาย ฉันเคยเป็น ฉันบอกแกเลย ฉันพูดได้เต็มปาก ฉันเคยเป็น ฉันเคยไปบ้านผู้ชายเก็บกวาดถูบ้านอยากเป็นแม่ศรีบ้านศรีเรือน ฉันเป็นมาหมดแล้วทุกระดับชั้น ประทับใจ มึงถามกูนี่ ไปบ้านผู้ชายนะ ไอ้ตู้อบอะ ตู้อบอะ โอ้โห ไอ้เหี้ยเยิ้มแบบไอ้เหี้ยขาดอย่างเดียวคือหนอน ในตู้อบมันนะขาดอย่างเดียวคือหนอนแบบน้ำมันขะสามชิ้นก็นั่ง Google เลย search YouTube ล้าง ล้างน้ำมันในตู้อบยังไง ไมโครวงไมโครเวฟ อืม ยังก็ซื้อใหม่ มันไปทำงาน ไปอยู่ ไปอยู่อาทิตย์นึง ไปอยู่อาทิตย์นึง จีบกัน ไปอยู่อาทิตย์นึง มึงเฮ้ย กวาดยังกับซื้อบ้านใหม่เลย ขยงขยะแบบถุงดำเบิ่มเริ่มเลยยังกับซื้อบ้านใหม่เลย ทุกซอกทุกมุมอีเนี่ยไม้จิ้มฟันไปนั่งแงะให้เขาจ้ะ สุดท้ายเป็นไง มันไปเอาผู้หญิงที่ทำที่อะไรไม่เป็นเลย เพราะฉะนั้นของพวกนั้นมันไม่ได้จำเป็นเลย ฉันจะบอกให้มันไม่ได้จำเป็นเลย แล้วจำไว้เลยสาว ถ้ามึงยังไม่ได้ทะเบียนสมรสกระดาษใบนั้นที่มันบอกไม่สำคัญเนี่ย กระดาษใบนั้นใบเดียวเลย ถ้ามึงยังไม่ได้ อย่าไปทำหน้าที่เป็นเมียให้ใคร มึงอย่าไปทำหน้าที่เป็นเมียให้ใคร มึงจะหุงข้าวให้มัน มึงจะซักผ้าให้มัน มึงจะกวาดบ้านให้มัน ต่อเมื่อมึงได้ใบนั้นมา มึงเป็นแค่แฟน มึงทำหน้าที่แค่แฟน อย่าไปทำหน้าที่เมีย ฉันทำมาหมดแล้ว ฉันพูดได้เลยเต็มปาก เต็มปากทุกระดับประทับใจมาก มึงเชื่อกูนี่ นะ ฉันบอกแล้ว ฉันใช้เวลา สี่สิบ ปีในการคิดได้กับเรื่องพวกนี้ ฉันใช้เวลานานเกินไป ฉันหวังว่าภาย ฉันควรจะรู้เรื่องพวกนี้ตอนฉันอายุ ยี่สิบ และชีวิตฉันจะดีกว่านี้อีกเยอะ เพราะฉะนั้นฉันช็อตเวลาให้คนที่ ให้พวกเธอไม่ต้องไปเรียนรู้ใน step เดียวกับฉัน ฉันบอกเลย และหลายๆคนอาจจะผ่าน step หนักกว่าฉันมาแล้วก็ได้ โอเคสาว แล้วเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ อืม